ยิ่งหยุดดื่มสมองยิ่งฟื้นฟู งดเหล้าเข้าพรรษา คุณทำได้จากสสสนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมละครชุดชาติลำชี จบแล้วชมซีรีส์ตัวแทนเสนอให้ชมเป็นตอนจบค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้พบกับมิกทองระยาและเจนนี่ชีสรา ในละครชุดพรหมพยศ จบแล้วชมละครชุดไม่สิ้นไร้ไฟสวาทค่ะ ขับรถมีวินัยใส่ใจกฎจราจรนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมละครชุดก่อนตะวันแลง จบแล้วชมรายการไทยรักสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมรายการยิ่งคุยยิ่งลึก จบแล้วชมรายการกระจก6ด้าน ต่อด้วยรายการชุมทางฮอตโชว์ค่ะ เราควรมีเป้าหมายเพื่อกำหนดทางเดินชีวิตนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมรายการประเด็นเด็ดเจ็ดสี จบแล้วชมรายการ Sports Life ค่ะ
มนาถบพิตร
คุณผู้ชมคะช่วงนี้พบกับมิกทองระยาและเจนนี่ชีสรา ในละครชุดพรหมพยศ จบแล้วชมละครชุดไม่สิ้นไร้ไฟสวาทค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมละครชุดไม่สิ้นไร้ไฟสวาทจบแล้วชมรายการชิดจอรอดู ต่อด้วยรายการประเด็นเด็ดเจ็ดสีค่ะ ขับรถมีวินัยใส่ใจกฎจราจรนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมละครชุดก่อนตะวันแลง จบแล้วชมรายการไทยรักสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมรายการวันลุมพินีฮีโร่สจบแล้วชมรายการนิวพาซาซีซั่น2ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมรายการดวลเพลงดังพลังอาชีพ จบแล้วชมรายการช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสี ต่อด้วยละครชุดฟ้ามีตะวันค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมข่าวเย็นประเด็นร้อน จบแล้วชมรายการถกไม่เถียงค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมละครชุดฟ้ามีตะวัน จบแล้วชมข่าวเย็นประเด็นร้อนค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมรายการชุมทางฮอตโชว์จบแล้วชมละครชุดก่อนตะวันแลงค่ะ พลังงานมีคุณค่าอย่าใช้อย่างสิ้นเปลืองนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมรายการไทยรักสุขภาพค่ะ ขับขี่ให้มีสติเพื่อลดอุบัติเหตุนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมรายการถกไม่เถียง จบแล้วชมละครชุดชาติลำชีค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมซีรีส์ชุดใหม่เปิดโหมดล่าคดีเดือดซีซั่น2จบแล้วชมข่าวพักค่ำต่อด้วยรายการเส้นทางบันเทิงค่ะ ลงมือทำก่อนที่จะพูดว่าทำไม่ได้นะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมรายการ Walk In จบแล้วชมรายการ Motor Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมรายการวันลุมพินีฮีโร่จบแล้วชมรายการยิ่งคุยยิ่งลึกค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมห้องข่าวพักเที่ยง จบแล้วชมรายการยิ่งคุยยิ่งลึก ต่อด้วยรายการเที่ยงบันเทิงสด และรายการกระจก 6 ด้านค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่อง 7 HD เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยรายการเจาะข่าวเช้า จบแล้วชมรายการเช้านี้ที่หมอชิต ต่อด้วยรายการสนามข่าวเจ็ดสี รายการสนามข่าวกีฬา และรายการเงินทองของจริงค่ะ